เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปดูลีลาของข้อต่อไปดีกว่าอ่ะข้อ 3 ในส่วนของข้อตรงนี้ครับ น้องๆดูโจทย์นะ อ่านโจทย์ไปพร้อมๆกัน วางวัตถุห่างจากเลนนูน12เซนติเมตร วางวัตถุห่างจากเลนนูนแสดงว่าตรงเนี้ย คือเป็นตัว S 12 เซน เห็นไหมครับทดออกมาให้น้อนๆทุกคนทดออกมาก่อน อย่าเขียนเข้าไปในโจทย์เดี๋ยวงง เลนนูน ทางยาวโฟกัสเลนนูน18เซนมาละโฟกัสของพี่18เซนบวกแน่นอนน้อนๆ บวกแน่นอนเพราะมันเป็นเลนนูน จงหาตำแหน่ง จงหาตำแหน่งด้วยนะ และชนิดของภาพที่เกิด ถาม2ขยักครับถาม2ขยักครับตำแหน่งอยู่ไหนแสดงว่าถามหา S dash ตำแหน่งของภาพที่เกิด และชนิดภาพเป็นแบบไหนก็ให้ตอบว่าภาพเสมือนหรือภาพจริง อ่ะมาครับช่วยกัน เริ่มตอนที่1ก่อน เรามาดูซิว่า หา S dash จากสูตรอะไร ขอสูตรเธอหน่อยเร็ว1ส่วน f เท่ากับ1ส่วน s บวก1ส่วน s dash สูตรนี้ เห็นไหมครับสูตรมันง่ายแต่ว่าพอวงบวกลบไปเฉยนะครับ1ส่วน f คือ1ส่วน18 s ก็คือติดเอาไว้12 s dash ก็คือ ตรงนี้ ย้ำอีกทีนะครับบวกล้วนนะ บวกล้วนนะตอนนี้บวกล้วนนะ ค่อยๆย้ายยวงนี้ไปข้ามฟากไปลบเป็น1ส่วน18ลบ1ส่วน12โอ้โห <coughs> มาครับเราไปคิดเศษส่วนกันนะครับน้องๆครับเศษส่วนตรงนี้ครับคอรนอนิดนึงครับมันจะได้ทั้งหมดอยู่36 36แสดงว่ายังไงสิแสดงว่าตรงนี้ต้องคูณ2ส่วน12 3 36ตรงนี้คูณ3งั้นจะกลายเป็น2ลบ3 2ลบ3เท่ากับ1ส่วน s dash ใจเย็นนะใจเย็นนะบวกลบบวกลบดูดีๆนะบวกลบดูดีๆนะ2ลบ3ครับได้ลบ1ติดลบมาให้แล้ว คุณค่ายาข้างเล็กน้อยครับน้องๆติดข้าวติดข้าว s dash ของทุกท่านจะเป็นลบ36เซนติเมตร ทุกคนติดลบนะครับทุกคนติดลบนะ ตีกรอบเลยนะครับ ติดลบนะติดลบนะตอนนี้ครับ